ค่ะของเราเรื่องอะไรนะคะสามคน
เป
เป
รักด้วยแมว
รักด้วยแมวเลี้ยงครับ
ด้วยแมวเลี้ยงครับ
เปลรักเปรักด้วยแมว
เปรัก
ใช่
ด้วยแมวเลี้ยง
เออ
ใช่
เออ
เนี่ยเรา
อ่ะแต่ละคนใครเล่นอะไรยังไงบ้างคะ
ครับเฟิร์สรับบทเป็นไทเกอร์ครับก็ในเรื่องเนี่ยจะเป็นคนทวงหนี้ครับเป็นเจ้าหน้าที่เร่งรัดหนี้สินครับ
ครับส่วนข้าวตังรับบทเป็นลิงครับลิงเนี่ยความฝันเขาคืออยากเป็นนักพากย์แต่เหมือนแม่เขาไม่สนับสนุนเท่าไหร่แบบเขาอยากให้ทำคาเฟ่แมวต่อเลยเราก็เลยจะไม่ค่อยถูกกับแม่สักเท่าไหร่
ใช่
ใช่ครับ
ครับผมส่วนผมสตางค์นะครับผมก็รับบทเป็นเลโอครับเลโอก็จะเป็นพี่น้องต่างแม่กับพี่ข้าวตังใช่แล้วก็มีปมอ่า
ใช่
เล็กๆน้อย
มี background ใช่ที่จะมาทวงคืนบางสิ่งบางอย่าง
อ่า
อ่า
ครับผม
แสดงว่าเราเป็นตัวทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่โทเขาจะตีกันเพราะเราได้ยังไง
เออ
คือเรื่องน่ะมันเริ่มยังไง
ๆมันเรื่องมันเริ่มต้นจากการที่ไทเกอร์ครับผมไทเกอร์รับบทไทเกอร์ครับเป็นเจ้าหน้าที่ทวงหนี้ต้องเข้าไปทวงหนี้เจ๊เหมียวซึ่งเป็นแม่ของเขาตางในเรื่องใช่ตามที่ทุกคนได้ดู trailer เลยครับ เกิดเหตุบังเอิญครับแฟนตาซีครับไปทวงหนี้ เขาเนี่ยดันมอบพลังให้เราด้วยการกระซิบว่าเหมียวข้างหูเรา มันทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียงแมว
เออ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยได้รับพลังพิเศษติดตัวมา เราก็ไม่ต้องการให้ตัวลิงปิดร้าน
ใช่ครับ ลิงก์เนี่ยที่ต้องการจะปิดร้านก็งงว่าเอ๊ะเขาเขาจะมาห้ามเราทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่สุดท้ายก็ยอมแบบงงๆอ่าเขาช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วสุดท้ายร้านก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นจากจากการที่เขาได้ยินเสียงเสียงแมวพูดว่าแมวอยากได้อะไรแมวต้อง
คือ ใช่
สูตรกาแฟเป็นแบบนี้นะไอ้มนุษย์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเฮ้ย
คือคือตั้งต้นตัวไทเกอร์เขาเป็นทาสแมว
ใช่ครับ
อ่า
ตั้งต้นเขาเป็นทาสแมวอยู่แล้วเขารู้สึกว่าคาเฟ่แมวแห่งเนี้ยแมว
<laughs>
เนี่ยเล่นมากคาเฟ่แมวแห่งเนี้ยครับคาเฟ่แมวแห่งเนี้ยครับเป็นสถานที่ที่เขามาทุกครั้งแล้วเขาจะมีความสุขเขาไม่อยากให้สถานที่นี้ปิดตัวลง
เงี้ยว
อ่าอุ้ยเรื่องนี้นี่คือเห็นความว่าตกทาสแมวเข้ามาเต็มๆแน่เลยทุกคนต้องอยากได้พี่เฟิร์สไปอยู่ที่บ้านเพื่อที่จะไปคุยกับแมว
ใช่ใช่ใช่ สุด
อยากได้แมว อยากได้แมวครับทุกคนจะอยากได้แมว
ใช่ไหม แน่เลยอ่ะเออเป็นยังไงบ้างการทำงานมันต้องมีแบบต้องมีแมวเหมียว
ๆครับ ใช่ครับ
น้องแมวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
เออกับเราเป็นไงบ้างใครมีความคุ้นเคยอะไรกับแมวบ้าง
เขาตั้งเลี้ยงแมวอยู่แล้ว
อ่า
เราเราเราก็จะรู้มีความรู้ว่าแมว เวลาเขาทำแบบนี้เขารู้สึกอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยครับเขาเขาชอบให้เกาหัวไม่ชอบให้เกาพุงมันเขาห่วงพุง
อ่า
อ่
หรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้
า
แล้วเรา
วแล้วถ้าแมวเขาแบบเอาพุงให้เราเกานี่หมายความว่าเขาไว้ใจเรา
แสดงว่าเขายอมใช่เขาไว้ใจเรา
เนี่ย
เออ
ผมเลยบอกไงว่าน้องเขาไว้ใจผมแล้ว
เออ
ผมไม่อยากจะพูดว่าถ่าย trailer ผมมีน้องขาวน้องขาวหนึ่งก้อนครับ
แล้ว เขาแผ่พุงให้เราเกาเหรอ
ใช่ครับเขามันนวลๆแล้วเขาก็มาเกาให้แบบให้เกาพุงให้
เฮ้ยไม่ธรรมดา
ใช่
อ่า
ใช่แต่วันนั้นวันถ่ายเทปเรามันมันเหมือนเป็นร้านปิดครับแล้วเราก็ปล่อยน้องแบบฟรีสไตล์เลย
ใช่
เหมือนคาเฟ่แมว
ใช่เหมือน feel คาเฟ่แมวซึ่งซึ่งซึ่งแมวที่มาถ่ายกับเราเนี่ยก็คือแมวที่มาจากเจ้าของคนเดียวที่ที่อยู่บ้านเดียวกัน
ใช่
อ่า
ใช่ครับเพราะเพราะถ้าเราเอาแมว มาจากหลาย ๆ ที่เนี่ยคือ
ตีกันแน่นอน
ตีกันแน่นอน
เออมี มีโอกาสใช่ครับใช่ แล้ววันถ่ายเจ้าของก็นั่งอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วช็อตไหนที่เราสามารถจะเข้าบทได้หรือว่าเข้าซีนได้เงี้ยเราก็จะเอาตัวไปอยู่กับน้อง
อ่
อืม
ไปป้อนขนมไปเกาอะไรไปเล่นอะไรเงี้ย
า
ครับเขาคุ้นเคย
ของเราอะของเราเรามีความคุ้นเคยกับแมวยังไงไหมเออ
ครับผม ความคุ้นเคยเหรอครับ เออเป็นเหตุการณ์แล้วกันเป็นเหตุการณ์ก่อนที่จะ
แต่เราไม่ได้เลี้ยงใช่ไหมคะ
ถ่ายใช่ใช่ครับแต่ว่าปกติก็ชอบหมาชอบแมวอยู่แล้วใช่แต่ว่าจะมีเหตุการณ์ก่อนที่ผมอาจจะไปถ่าย pilot เรื่องเนี้ยครับคือยืนถ่ายรูปอยู่อย่างเงี้ยแล้วน้องแมวอะตกมาจากหลังคา
ฮะ
ใช่แล้วก็ข่วนมือผมตอนนั้นเป็นแผลเลยใช่เรียบร้อยครับบาดทะยักห้าเข็ม
เอ้ยเออเนี่ยกำลังถามแล้วว่าฉีดแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ปกติแล้วครับผม
แต่เราก็ยังรู้สึกดีกับแมวอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่แค่ว่าพอเหมือนว่าเราเพิ่งโดนมาตอนไปถ่าย pilot อาจจะมีประหม่านิดนึงใช่
อ่า
ครับ
แล้วเราเราสตางค์อะทำงานกับนี่พี่เฟิร์สสตางค์ครั้งแรกด้วย
ครับผมโอ้สมคำล่ำลือครับผม
หมายถึง
โอ้
ดีเ
ในด้าน
อ่าของเขาล่ำลือเขาลือกันว่ายังไง
ป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ดี
เขาลือกันว่าอย่างไรเขาลือกันว่า
เขา
เขา
อย่างไร
หรือ
เรียกกันว่ายังไงอะนะ
ไม่คือถ้าเป็นพี่ๆผู้ใหญ่ในค่ายจะรู้แล้วว่าเออผมเคยถามไงว่าเออถามไม่เล่นอ่ะเออพี่ๆคนแบบคนไหนหรือว่าคู่ไหนแบบเออหน้าเอาเยี่ยงเอาอย่างบ้าง
เอาเยอะเอาอย่าง
เอาเยี่ยงเอาอย่าง
มี มีชื่อพี่เฟิร์สพี่ข้าวตังอยู่
เออ
โอ้โห
อยู่ใน list แรกๆเลยใช่ครับผมก็
ชื่อแรกเลยเหรอ
<laughs>
ใช่ครับ
เฮ้ย
คือมีหลายชื่อแต่ว่าพี่เขาเนี่ยเป็นเพราะว่าอ่านในเรื่องของการแสดงนี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วพี่เฟิร์สพี่ข้าวตังนี่แน่นอนอยู่แล้วใช่ครับก็ความจริงเคยเคยขึ้น
เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร อ่านี่แน่นอนที่สุด
แอล แอล กับพวกพี่เขามาเคยร้องเต้นด้วยกันเรื่องนี้ก็แสดงด้วยกันก็คิดว่าน่าจะได้อะไรดีๆหลายๆอย่างอ่าได้ประสบการณ์จากพี่ๆเขาครับผม
อะไรดีๆแล้วเขารับน้องไปยังเขารับน้อง
ก็ happy ครับ
รับน้องหรือยังเขาได้รับ
ไปยังส่ง
สตางค์เขาเป็น
น้องไหม
รับน้องแล้ว
เพื่อนน้องชายผมนะ
อ่า
ใช่อ๋อใช่ใช่ใช่สวนกุหลาบเหมือนกัน
อ่า
อ่า ผมเรียนห้องเดียวกับน้องพี่เฟิร์สเหมือนกันใช่
ใช
่
แต่จะพูดก็พูดสตางค์ก็เป็น
แปลว่าเขาหาพวกแล้วนะตอนเนี้ยเขาหาพวก
ครับ
เขาหาพวกแล้วอ่ะ
แล้วนะ
เขาหาพวก
เขาตาม
ไม่ได้หาพวกแค่เชื่อมต่อกันเฉยๆเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ เออน้องเขามีซีนดราม่าด้วยใน teaser แล้วสตางค์ก็คือสุดยอดฝีมืออีกคนหนึ่งนะ
เอ้
หนึ่งในใต้หล้าอีกคน
ยไม่ธรรมดา
โอ้โหหนึ่งในใต้ล่า
หนึ่งนะจริงอ่า
นี่ซีนดราม่าแล้วก็ตังชมเลยนะนี่แสดงว่าไม่ธรรมดานะ
นี่ขอจริงๆนี่ถ้าไม่ติดใต้โต๊ะนี่พวกผมลอยกันอยู่หมดเลยนะครับตอนนี้
เอาล่ะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย
ถ้าทางจะถ้าทางจะคืนเพลงแน่นอน
ครับ
ครับ
เราอ่ะพออยากเข้าตังเนอะแบบเลี้ยงแมวอยู่แล้วด้วยแล้วพอมาเข้าซีนต้องเจอแมวเยอะแยะเลยกลับไปบ้านนี่คือน้องๆที่บ้านเป็นไงคะได้กลิ่นแมวข้างนอกไหม
<laughs> เอ
อาการงอนมาไหม
อ อาจจะได้กลิ่นครับแต่ว่าไม่เยอะด้วยความที่เราก็ต้องเปลี่ยนเสื้อตลอดเวลาเนาะตอนถ่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ปกติถ้าเขาได้กลิ่นแมวตัวอื่นเนี่ยเขาก็จะ
ก็คือสบายมากแมวไม่ห่วง
เชิดเดินเชิดแล้วก็
หรอ
ใช่ใช่งอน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 
เอองอนเหรองอนเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอไปเรื่อยๆเนี่ยเผลอๆเฟิร์สอาจจะต้องมีสักหนึ่งแมว
มี
อันนี้พูดพูดกันไปตั้งแต่วันถ่าย
ซะแล้ว
trailer เลยครับว่า เพื่อนรู้สึกจริงๆนะว่าระหว่างถ่ายถึงจบเรื่องนี้อ่ะมันจะต้องมีน้องเพิ่มมาแน่เลยอ่ะ
ใช่เขาอยากให้เขาเอ็นดูหนึ่งตัวในนั้นก็คือตัวสีขาวที่เขาบอกว่าที่เขาให้เขานอนเกาพุง
มันเหมือนกับถูกชะตากันมันเหมือนแบบว่าตอน
แต่โอ๊ยแต่ว่าเขาเป็นเจ้าของเขาจะให้ไหม
ใช่ด้วยความที่เขาเป็นเจ้าของอะครับ
ถูกชะตากันนะผมก็เลยแกล้งๆกลับบ้านกับพี่ไหมน้องกลับบ้านกับพี่ไหมน้อง
แต่นี้เราก็จะเริ่มเข้าใจเวลาเข้าตังเนี่ยมาพูดถึงแมวที่บ้านแล้วนะ ใช่ไหมสตางค์ล่ะเป็นไงสตางค์โดนโดนแมวตกบ้างไหม
อะไรนะครับ
ที่ไม่ใช่โดนแมวตกโดนแบบว่าโดนน้องแมวตกบ้างไหม
ใช่แต่ความจริงชอบอยู่แล้วเคยอ่ะเคยชอบอย่างอย่างถ้าสนิทสุดก็เคยเคยเล่นกับน้องมันม่วงแมวของโฟร์
อ่า
ใช่ก็รู้สึกอุ้ยน่ารักมากใช่ครับผมแต่แค่อย่าง ที่บอกว่าช่วงนั้นอะเราโดนข่วนมาก็เลยกลัว
เราอยากจะไปเป็นทาสแมวบ้างไหม
ยากยากยากชอบหมดเลยใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวอีกหน่อย อันนี้คือเรื่องนี้คือเปิดกล้องหรืออะไรยังไงไปบ้างแล้วคะอยู่ในขั้นตอนไหน
ใน process การ develop ครับ
ใช่ครับ
เอ่อเตรียมบทครับแล้วก็
ทุกๆอย่างให้เข้าที่ก่อนใช่ครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่ามีอะไรหนักใจไหมคะ
ผมไม่มีเลยครับจริงๆเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเบาสมองเรื่องแรกที่
ใช่
<laughs> ที่พวกผมได้เล่นเหมือนกัน
เหมือนกับว่า
ที่บอกว่าหนักใจกลัวแมวงอก
ใช่มันมีเรื่องนั้นแหละครับหนักใจกลัวแมวงอกจริงๆเรื่องนี้เหมือนกับฝากพี่อู๋ชุบเนื้อล้างตัวพวกเราหน่อยครับว่าเพราะว่าพวกเราเล่นเรื่องหนักๆมาค่อนข้างเยอะ
ใช่ ใช
หนักมาก
เรื่องนี้ก็เลยจะเป็นเรื่องเบา
่ ใช่ดราม่ามันหนักแล้วครับ
เราจะได้เห็นข้าวตังเริ่มแบบสดใสไม่มีดราม่าไม่แบบไอ้นี่แล้ว
ก็อาจจะมีกลิ่นของความดราม่ามันด้วยความที่มันเป็นซีรีส์ feel good นะครับมีเรื่องของครอบครัวมีเรื่องของสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเออเขาเนาะคิดเชื่อว่ามันก็เลยต้องครบรส
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรอดูว่าพอเปิดกล้องแล้วถ่ายกับแมวเยอะๆเนี่ยจะมีใครมีแมวงอกกันบ้าง
ใช่ครับ รอดูเลยต้องมีแน่ๆ
ๆแต่ว่าจริง
ใช่ครับ
เฟิร์สทำใจไว้แล้วนะว่าโดนแน่นอนโดนแน่นอน
ๆแต่ว่าแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับโชคชะตาจังหวะด้วยครับคืออย่างวันนั้นที่เราเล่นกับน้องเรารู้สึกว่า เรากับน้องมันมันมันชะตามันต้องกัน
ซิงก์กันเหรอ
ใช่ชะตามันต้องกันเหมือนแบบเราก็ชอบเขาเขาก็ดันชอบเรา
อาจจะคิดไปเองหรือเปล่า
พูดก็พูดอะเพื่อนผมไม่อยากผมพูดอย่าเหมือนผมโม้อะคุณพูดด้วยหน่อยปะ
เออ อ่าเอาพ่อแมวว่าไง
ครับก็จริงๆบาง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 ซีนมันก็เป็นเหมือน magic moment เหมือนกันครับว่าแบบเออเอ้ยน้องเขาอยู่ๆน้องเขาก็ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นั่งอยู่เฉยๆบางทีซีนนี้ไม่ได้ใช้น้องนะแต่น้องก็วิ่งขึ้นมาหาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่
อ่าแต่เรารอดูค่ะเรื่องนี้รับรองว่าทาสแมวต้องถูกใจแน่นอน
ครับ
อ่าฝากเลยอะค่ะ
ขอบคุณครับผมก็ฝากซีรีส์โรแมนติก feel good เรื่องนี้ด้วยนะครับเปย์รักด้วยแมวเลี้ยงครับ
ใช่ครับก็เชื่อนะครับเชื่อจริงๆครับว่าหลังจากที่ทุกคนได้ดูเรื่องนี้เนี่ยจะได้รับความสุขแล้วก็ความรักกลับไปแน่นอนครับความรักมันเกิดขึ้นรอบตัวเราอยู่แล้ว
ครับ
on air ทุกวัน
ยังไม่ลง
อ๋อยัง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 ครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สตังค์ก็อาจจะตังฝาก
ได้เลยครับก็อย่างที่พี่บอกเลยครับก็ยังไงดูเรื่องนี้ก็มีความสุขครับผมเบาสมองแล้วก็อบอุ่นหัวใจแน่นอนครับผมฝากด้วยครับเปรักด้วยแมวเลี้ยงครับ
ใช่ ในเรื่องของการเลี้ยงแมวเป็นของพวกเราส่วนทุกคนก็เลี้ยงพวกเราไปก่อนครับ